ครับ คุณผู้ชมนะครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมพ่อพิทัศน์ที่ท่านไม่สบายนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ก็มาถึงที่นะครับ หลังจากที่พิทัศน์รับฝันว่าหลวงปู่สวงท่านมาที่นี่นะครับ แล้วก็มา หลวงปู่สวงมารดน้ำให้เนาะ อ๋อ หลวงปู่สวงมานะครับ มาตามความฝันของพิทัศน์ด้วย แล้วก็มาเยี่ยมด้วย ก็จะได้มาให้กำลังใจเนาะ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมพ่อก่อนเนาะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างพ่อครับ ดีขึ้นไหมฮะพ่อ
คนรวย
ท่านอะไรเนาะจ้ะ
ท่านทุกวันเลยจ้ะ
อ๋อ กินได้ทุกวัน
จ้ะ
กินข้าวไม่ได้เลย
กินได้แต่น้ำ
จ้ะ กินแต่น้ำทุกวันเนาะ จ้ะ สาธุ บาท สาธุ จ้ะ เอ็นตานี่ใส่เสื้อหลวงปู่สวงป่ะนี่ เสื้อหลวงปู่สวงป่ะ
ครับ ใส่ตลอด
ใส่ตลอดเลยป่ะ
เมียนซอกคือมีความสุขก็คือ
อ๋อ เสื้อ
เมียนซอก เมียนซอกสบาย
สมออโต้ถ่ายรูปได้เด้อตาเด้อ บาทรูปของหลวงปู่สวงศรัทธามากเลย เออ ชื่อดำตรุ่งฟองตา โอ้ นี่รูปหลวงปู่สวง ครับเนี่ย อ๋อ
พ่อจะชอบใส่
ครับ
ขนาดเอาเสื้อดีๆ มาแบบที่ซื้อให้ก็ไม่ใส่
ท่านไม่ใส่เลย
ท่านก็ใส่แต่เสื้อหลวงปู่สวงนี่ก็มี
ตัวนั้นไม่ใส่ นั้นยังไม่ใส่เลย
เสื้อตัวนี้มาให้ใส่ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อ
ตัวใหม่
ตัวใหม่มาให้ใส่ไม่ใส่
อันนี้ก็
ผ้าไหมยังดีด้วย แต่ท่านไม่ใส่
ครับ
ท่านจะใส่หลวงปู่สวง คือพี่ทัศน์เขาฝันว่าหลวงปู่มา
รดน้ำให้พ่อ
รดน้ำให้พ่อ
ครับ แล้วพ่อก็ถวายเอ็ม 150
พ่อก็ถวายเอ็ม 150
ครับ แล้วก็หลวงปู่ก็ไปนั่งเสาตรงกลางบนบ้าน
บนบ้าน
ครับ บนบ้านตรงเสากลาง
ครับ แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าไวๆ
ไวๆ
ตี 3
ครับ ตี 3
ก็ถูกเลขกันเต็มเลย
ครับ คนที่ดูแลหนักสุดก็คือน้องคนนี้
อ๋อ
ครับ น้องคนนี้ดูแลพ่อตลอด
อันนี้เป็น
เหมือนพยาบาล เป็นน้องสาว
อ๋อ น้อง
อดหลับอดนอน ไม่รู้
ลูก
กี่วันตั้งแต่ปีใหม่มา อันนี้ก็ถามน้องดูก็ว่า
เป็นลูกเนาะ
จ้า เป็นหลาน
เป็นหลาน อ๋อ จ้ะ พ่อ อ๋อ
ลูกสาวอีกคนหนึ่งเลยเนาะ หลาน
จ้ะ มันโกนเนาะ ดูแลพ่อตลอด
ดูแลเหมือนพยาบาลในโรงพยาบาลเลย ดูแลมากกว่าพยาบาลอีก
อ๋อ
แต่นี่ก็ไม่ได้ลบหลู่พยาบาล คือก็จะดูแลเหมือนกับเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาล
ครับ
อย่างดี ทั้งป้อนข้าว ทั้งเช็ดอะไรหลายๆ อย่าง
ก็ได้ตา
ถ้าจุดเลขเนาะ ไปช่วยดูแลยกเนาะ
<laughs> จ้า
บ้านเมียไปช่วย
บางคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ครับให้คุณพ่อ
คืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ได้นอนเนาะ
สองคนเลย
ครับ
สองคน
เบาก็อยู่กับเขาสองคน
ดีแล้วครับ กินน้ำทั้งคืนนะพ่อ อ๋อ
ร้อนทำไมอะคะ
เราผิดอะไรแย่กัน
น้ำ
น้ำก็จะเป็นน้ำมะพร้าวเลยค่ะมะพร้าวสดนะคะ
ใช่กินน้ำมะพร้าวสดอ๋อ
มีไม้ไม่ใส่ไม้ได้ยินไหมไม่ได้ยิน
ครับไม่เป็นไรจ้ะก็
เมื่อคืนก็ออกซิเจนค่ะเหนื่อยเหนื่อย
โอเตรียมออกซิเจนไว้ด้วยอ๋อช่วย ก็ดูแลท่านไปเนาะเพราะว่า ให้ท่านแข็งแรง <laughs> อยู่กับลูกกับหลานนานๆเด้อนะครับ ก็ เป็นบุญวาสนาที่หลวงปู่สวง ท่านมาแล้วก็มาฝันนะท่านน่าจะมาจริงๆพ่อก็
ครับ
คุณโมยชู
ใส่เสื้อมวยโชคเหมือน
โชคไม่ได้นอน
มาแล้วคนลุกเลยนะไงเนาะเบอร์ใจได้เลยโต <laughs> ใส่เสื้อหลวงปู่สวงด้วยอันนี้คือ คนเสื้อเราสวงโดยตรงเลยเนาะนี่
อันนี้ไม่ใช่ว่ามาถ่ายทำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้ท่าน
จ้า
ท่านจะใส่แต่เสื้อ
ตลอด
ใส่ตลอดครับ
ตัวนี้ลองถามลองดูผมก็ไม่ได้
ถามน้อง
มีหลายตัวเปลี่ยนค่ะ
โทรไม่ได้ครับ ครับ
แต่ว่าใส่
ถามน้อง
ตัวอื่นไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่เลย
หลานทางนู้นได้ดูน้องสาวน่ะแม่เดีย
ไม่ค่ะไม่ใส่
เสื้อนี้มาจากตอนไหนครับเสื้อนี้ ทำนานยังเสื้อหลวงปู่
นานเลยครับ
ปีกว่าแล้ว
แล้วก็เอามาปลุกเสกปลุกก็ให้เขาบูชาแต่ทีนี้ก็คนที่ทำมาก็แจกมาประมาณ3 ตัวผมก็เอามาให้พ่อใส่ แล้วพ่อก็ชอบ
โอ้ยชอบ
พอตัวนี้ออกก็ใส่ตัวนั้นพอตัวนั้นออกก็ใส่ตัวนี้ ครับประมาณ3 ตัว
นี่อันนี้มุยนี่เอานี่มุย
มันจะใส่อยู่มัน3ตัวนี้
จ้า
โอ้ซักก็เนี่ยฮะ โอ้เนี่ยเสื้อหลวงปู่สวงเลยเนี่ย
ครับ
จ้า
พอตัวนี้ใส่ตัวนั้นพอตัวนั้นไปซักก็ใส่ตัวนี้
อ๋อ งวดนี้หรือเปล่าที่เอามาโชว์17เนี่ย
อันนี้
เต็มนะ
ผมไม่รู้
อ๋อ
เจ็บครับ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ๆก็ให้17มาโชว์นะเนี่ย นี่เนาะ ไม่ใช่เพราะอยู่ๆคนลุกเด่นเป็นยันหลวงปู่สวงเลย
ครับ
สาธุนะครับหลวงปู่เด้อนะครับ รักษาตาให้อยู่กับลูกกับหลานนานๆเด้อ
เจ้าตินเล็กไอ้ ปรับกี่เมื่อ
ตาชอบอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปปรับเมื่อเล็กไอ้เราอาจารย์เอากี่ปี
ชอบ
อาจารย์ก็ขึ้นกันแล้วจริงๆไอ้ติ้งเมื่อน่ะ
ขึ้นมาสอบเลยนะ
ที่อายุอาจารย์ก็บ้านเนาะอายุอาจารย์75 76
75บอกตาอยู่มัน
76
76 แล้วจ้ะ
76 76 ปีเนาะ
ที่ตาโยม
ตีกัน
โอตาไม่ถือตามอายุตา
ขอให้ซื้อตามอายุ ครับ
นะครับ
89อ่ะ
พ.ศ. 89
จ้ะ
2489
2489
อายุ76
2489อายุ76
ขอให้ซื้ออายุ
พอเสืออายุเด้อนะ
ครับ 76ก็ลองดู
กับ76
75 76
75 76เลขลอย
2489ก็สวย
ครับคุณ
89ก็สวยปุ๊บ
ก็ อัปเดตล่าสุดนะครับก็ คุณตาพีเนาะ
สุพีจ้ะสุพีจันทร์
คุณสุพี
ลา
ประดิษฐ์ นะครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับท่านไม่สบายเนาะก็ลูกหลานก็มาเยี่ยมมาดูแลท่านตลอด ก็ลูกหลานท่านเห็นอยู่ที่ไหนก็ให้กำลังใจมาด้วยเด้อนะครับส่งกำลังใจ ให้คุณพ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านก็คุยได้อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะตาเนาะ โซโซลาที่เนาะ
ตอนนี้ค่อยยังชั่ว
เอาก็ยังชั่วรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า
เป็นบางเวลา
เนาะ บางวันเวลาป่ะตา
จ้าเหนื่อยมาก
บางวัน
กลางคืน
กลางคืนป่ะตา
ๆกลางคืนนี่เหนื่อย
กลางคืนเหนื่อย
ไม่ได้นอนได้หลับ
มีชื่อตาเนี่ย
ชื่ออะไร
ทรมาน
จ้ะอ๋อเปียกปูอ๋อ จ้ะ ตาเมนสรีน้องฝากลูกศิษย์ลูกหา ปรับทุกกระบาลปรับ
เนี่ยจะไปโกนต้นนี่โกน
เอ้ยโกน โอ้ยปวดโกนเล่าว่าตา
โอ้ยเจ้าเราสบายปลอดภัยทุกทาง
อ๋อ
ดาวรับภัยเทวดาจะตาเป็นคุ้มครอง
จ้ะ
ในคุณพ่อธรรมดา คุณครูบาอาจารย์
จ้ะ
ต่อไปครับไปเรื่องหลวงปู่โอ้ยคนที่ชอบเขาคนสวยคนไทยบ้า
ไปหลวงปู่สวงช่วยเนาะตาเนาะ
ช่วย
หลวงปู่สวงเคยมาหาไหมตาตอนที่ตาไม่สบายเนี่ย เคยฝันเห็นไหมตา เคยไหม เกิดโมยหลวงปู่สวงมาไหม
อาจารย์สรุปนะ
อ๋อ
กุยม้วนอ่ะคือสับขึ้น
อยู่สอบขึ้น
สับคืนมองน้อง
เกิดโมยยังนาตา
โบกโมถนัดนะ
โมมันปรับไอ้ลาติตา
ตรงนี้ก็ ถ้าเราสวมทำเจ๊ ต้องโจทย์ เราปรับมือหลัง โอ้ยืมเจ๊
อ๋อครับ
แค่นี้เนาะ
จ้ะเออจ้าตาเด้อจ้ะ โอ้ขนาด
จับนะ
แต่ตอนนี้แบบใหม่
ไม่สบายยังสวดมนต์ทุกวันเลยอ๋อ
จ้ะตะเน่งก็ตามเอาจ้าตามทำไมที่ถ่ายรูป
สวดมนต์ทุกวันอะตาโอ้สวดมนต์ยังไง
ยังไง
กระทายุเว้ยตาเป็นไรล่ะ
ลอง ซื้อลองเจ็บเองทำไมอ่ะ
โอ้สวดกำลังจัด
ขนาดเด็กๆเนาะนะก็สวย
หมดบุยบุย
อ๋อท่านสวดมนต์ทุกวันเลย
เจ็บเอง
ตอนทานข้าวลูกหลานให้ทานข้าว พ่อต้องให้พรก่อน
ใช่
ไปถามน้องก็
โอ้
จ้าใช่
สัมภาษณ์น้องก็ได้ถามน้องก็ได้
ตอนพ่อที่จะทานข้าวท่านจะให้พรตลอดเลย
ใช่ค่ะให้พรตลอด พูดถึงแบบนึกถึงหลวงปู่สวงตลอด
ท่านว่ายังไงนะพอจำไปบางคำได้ไหม
พูดแบบว่าอะไรนะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อะไรนะ
เนี่ยหลวง
จำไม่ได้
จากเขาหลวงปู่
เออ
โอ้หลวงปู่สวงมาฉันข้าวเด้อมาทานข้าวจะเรียกมาทานข้าวด้วยกัน
ครับ
อ๋อ
เขาบุบายน่ะ
ทุกวันเนี่ย
เอาไป
ทุกวัน ทุกวัน
เอาบุบายด้วยไง
จ้ะ
โอ้ยจันบายด้วยหลวงหลวงจากขาปากเป็นคอ
คุณบายคุณเอา
แม่คุณ
เลือก
ครูบาอาจารย์เป็นตุลา จากขาไปของที่ทำไม ตาปากเป็นคอ บอกใครดู เป็นโตได้แบบคุยหวัง มาอยู่เวทตอนต้องเรา โอ้นี่ กูพ่อ
จ้า โอ้ นี่ บุญคุณกระปัวตา รำลึก รำลึกดลคุณเนาะ
รำลึกตลอด
รำลึกตลอดดลคุณ
ถึงแม้กระทั่งเหนื่อยขนาดไหนก็ต้อง
รำลึกตลอดเลย
สวดมนต์ครับ รำลึกหลวงปู่อันดับหนึ่ง แล้วก็คุณครูบาอาจารย์
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ให้พรน้องที่เอาข้าวมาให้พ่อกิน ต้องให้พรเนาะ น้องสาวก่อน แล้วก็เรียกครูบาอาจารย์ เสร็จก็เรียกญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็สวดมนต์ แล้วค่อยทานข้าว ครับ
ทำยิ่งกว่าพระอีก
ยิ่งกว่าพระครับ ตั้งแต่พ่อสึกมาก็สวดมนต์ทุกวันเช้าเย็น ตี 4 เย็นก็วัตรเย็น อันนี้ก็ถามท่านดูก็ได้
แล้วพ่อนี่ทำวัตรเช้าเย็นด้วย
เช้าเย็นตลอด
อ๋อ
ครับ สวดมนต์ก็จะมีเทป แต่พ่อไม่รู้ตัวหนังสือ แต่ก็มีเทปอยู่
เทปอยู่
ก็เปิดแล้วก็สวดตาม
เอ้ย คนสวย
อันนี้พ่อบอกว่าถ้านั่งได้ก็จะสวดมนต์ให้ได้ยินเสียง แต่นี่แกเป็นไงก็เลยสวด สวดได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างก็สวดในใจ ก็สวด
ครับ
คุยบ้านเด้อ
นั่งไม่ได้